ถนนสายเล็กคดเคี้ยวลอดผ่านแนวป่าโปร่ง ธามกระชับมือบนแฮนด์มอเตอร์ไซค์แน่นขึ้น เมื่อไอเย็นของค่ำคืนแผ่ซึมผ่านเสื้อแจ็คเก็ตเข้าสู่ผิวหนังทั้งสองข้างทางเงียบสงัดจนได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของตัวเองดังสะท้อนกลับมา เขาเพิ่งเลิกงานกะดึกจากอำเภอข้างเคียง และต้องขี่รถกลับบ้านที่อยู่อีกฟากหนึ่งของป่าผ่านเส้นทางที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ทางเปลี่ยว ไม่ใช่เพราะมันรกร้างไร้ผู้คนเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องเล่าลือเกี่ยวเกี่ยวกวงมันมากมาย แม้ธามจะไม่ใช่คนกลัวผีแต่คืนนี้ก็อดรู้สึกแปลกๆไม่ได้ ไฟหน้ารถสาดเป็นลำแสงยาวไกลไปข้างหน้าพื้นถนนยางเก่า เต็มไปด้วยรอยแตกร้าวเสียงล้อบดไปกับหินกรวดดังกรอบแกรบเป็นจังหวะแสงจันทร์บางส่วนลอดผ่านยอดไม้ลงมาเป็นเงาด่างพร้อยบนพื้นถนนเหมือนเงาคนไหววูบไปมา เมื่อเข้าใกล้ทางโค้งใหญ่ที่คดไปทางขวา ธามลดความเร็วลงตามสัญชาตญาณแต่แล้วสายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับบางอย่างอยู่กลางโค้ง ไฟหน้ารถของเขาส่องไปเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งล้มตะแคงอยู่ข้างถนนควันดำคลุ้งเหนือรถคันนั้นลุกเป็นเปลวเพลิงสีส้มแดงที่โหมไหม้จากบริเวณถังน้ำมันเสียงแตกดังเปรี้ยๆของยางและพลาสติกที่กำลังหลอมละลายดังสะท้อนในความเงียบ ธามตกใจรีบเบรกจนรถเซเล็กน้อยก่อนจะตั้งตัวได้เขามองซ้ายขวาไม่มีรถคันอื่น ไม่มีคนเดินไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงไฟไหม้ที่ดังแผ่ว ฮ่าฮ่า หัวใจเต้นแรงธามลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจจอดรถชิดขอบทางดับเครื่องยนต์แล้วก้าวลงด้วยความรีบร้อนเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ หากมีใครสักคนยังติดอยู่ในกองเพลิงนั้น เขาวิ่งพรวดออกไปพลางตะโกนเรียกมีใครอยู่ไหม แต่ยังไม่ทันถึงตัวรถมันก็เกิดขึ้น เปลวไฟที่ลุกโชติช่วงอยู่นั้นดับวูบลงอย่างไม่มีสาเหตุ พร้อมกับควันดำที่หายวับไปกับอากาศในชั่วพริบตา สิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหน้าเขาคือเพียงถนนว่างเปล่ากับกลิ่นไหม้อ่อนๆที่ยังคงติดอยู่ในลมหายใจ ธามยืนนิ่งอยู่กลางถนนร่างกายแข็งค้างราวกับถูกจับตรึงไว้กับที่โดยมองไม่เห็น ในอกมีเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นโครมครามดังขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางความเงียบงันที่กลับมาอีกครั้ง ธามยืนนิ่งรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นไหลซึมออกมาตามไหล่ผมแม้ค่ำคืนนี้จะหนาวจับขั้วหัวใจแต่ฝ่ามือของเขากลับเหนียวเหนอะชุ่มเหงื่อ เขากวาดตามองซ้ายขวาอีกครั้งถนนว่างเปล่าไม่มีวี่แววของมอเตอร์ไซค์ ที่เคยล้มอยู่ไม่มีแม้แต่รอยไหม้หรือเศษซากจากไฟที่ลุกโชนเมื่อครู่ มันหายไปหมด เหลือเพียงกลิ่นเหม็นไหม้อ่อนๆจางๆที่ลอยวงเวียนรอบตัวเหมือนจะย้ำเตือนว่า เหตุการณ์ประหลาดที่เขาเห็นนั้น ไม่ใช่แค่ภาพหลอน ไทม์ค่อยๆถอยหลังกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่จอดทิ้งไว้อีกฟากถนนเสียงฝีเท้าของเขากระทบกับผิวถนนแห้งๆดังชัดเจนเกินไปในความเงียบ เมื่อสตาร์ทรถเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นอย่างยากลำบากเหมือนมันเองก็ไม่อยากตื่นขึ้นมาในที่แห่งนี้ เขาบิดคันเร่งแล้วรีบขี่ออกจากที่ตรงนั้นทันที หัวใจเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะธามไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง แต่เพียงไม่ถึงสิบวินาทีหลังจากที่ขี่รถออกมา หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างไหววูบอยู่ตรงทางโค้งที่เพิ่งผ่านไป มันเหมือนเงา เงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงกลางถนนที่ซึ่งมอเตอร์ไซค์ไฟไม่เคยล้มอยู่เมื่อครู่ ไทม์ไม่คิดจะหยุดรถหรือชะลอแม้แต่น้อยเขาบิดคันเร่งจนสุดมือทะยานผ่านถนนคดเคี้ยวที่ทอดยาวออกไปในยามค่ำคืน ด้วยความหวาดกลัวที่เกาะกุมหัวใจแน่นหนึบ เสียงลมหวีดหวิวลอดหมวกกันน็อกเข้ามาเป็นเสียงครางแผ่วเบาเหมือนเสียงใครบางคนกำลังกระซิบอยู่ข้างหู เสียงที่ฟังไม่ได้ศัพท์แต่แฝงไปด้วยความหนาวเย็นจับใจ เมื่อไทม์ขี่รถหลุดพ้นจากแนวป่าออกสู่ถนนใหญ่ความรู้สึกกดดันที่โอบล้อมเขาอยู่ก็ค่อยๆจางลง แต่ภาพของไฟที่ลุกไหม้แล้วหายวับไปต่อหน้าต่อตายังฉายซ้ำอยู่ในหูไม่หยุด คืนนี้เขาคงนอนไม่หลับแน่ และเขารู้ตัวดีว่าคำถามที่กำลังผุดขึ้นในใจนั้น จะไม่มีวันปล่อยให้เขาสงบสุขได้ง่าย ฮ่าฮ่า สิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่ เช้าวันถัดมาไทม์ยังคงไม่สบายใจนักร่องรอยความเหนื่อยล้าปรากฏบนใบหน้าแม้จะพยายามบอกตัวเองว่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนอาจเป็นแค่ภาพลวงตาจากความเหนื่อยล้าแต่ลึกๆในใจเขารู้ดีว่ามัน ไม่ใช่ หลังจากทำงานเสร็จไทม์ตัดสินใจแวะร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เป็นจุดที่ชาวบ้านมักมานั่งพูดคุยกันในตอนเย็น เขาสั่งกาแฟร้อนแล้วนั่งที่โต๊ะริมหน้าต่างปล่อยให้สายตาเหม่อมองออกไปยังถนนตรงหน้า ถนนที่ทอดยาวไปสู่แนวป่า และทางโค้งที่เขาไม่อยากย้อนกลับไปนึกถึงอีก เมื่อวานกลับดึกเหรือไอ้ไทม์ เสียงของลุงเสริมเจ้าของร้านวัยห้าสิบกว่าเอ่ยทักขึ้นขณะยกแก้วกาแฟมาเสิร์ฟ ไทม์ยิ้มบางๆครับลุงผมเจออะไรแปลกๆมาด้วย ลุงเสริมเลิกคิ้วอย่างสนใจแปลกยังไงล่ะ ไทม์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ทั้งมอเตอร์ไซค์ไฟไหม้ที่หายวับไปและเงาคนที่เห็นแวบๆตรงทางโค้ง ลุงเสริมฟังอย่างตั้งใจสีหน้าค่อยๆเคร่งเครียดขึ้น เมื่อไทม์เล่าจบลุงก็นิ่งไปพักใหญ่ก่อนจะถอนหายใจยาว เอ็งเจอเข้าแล้วล่ะลุงเสริมว่าเบา ฮ่าฮ่า เจออะไรเหรอครับไทม์ถามเสียงสั่น ที่ตรงโค้งนั่นนะลุงเสริมลดเสียงลงเหมือนกลัวใครได้ยิน สิบกว่าปีก่อนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตอนดึกๆมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเสียหลักตอนเข้าโค้งรถถลายออกข้างทางไฟลุกท่วมคนขับออกมาไม่ได้ติดอยู่ในกองไฟนั่นแหละ ธามรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ต้นคอลงไปถึงกลางหลัง ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเห็นมอเตอร์ไซค์ไฟไหม้อยู่บ่อยๆบางคนได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆไฟก็ดับวูบรถก็หายไปไม่มีอะไรเหลือ ลุงเสริมพูดด้วยเสียงเคร่งขรึม ชาวบ้านเลยพากันเรียกตรงนั้นว่าโค้งผีหน้า ธามกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี ทุกอย่างที่เขาเห็นตรงกับเรื่องเล่าของชาวบ้านทุกอย่าง ถ้าเลี่ยงได้อย่าขี่ผ่านตรงนั้นตอนดึกๆเลยนะไอ้ธามลุงเสริมเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจังไม่ใช่ว่าเขาจะทำอะไรแต่บางที มันก็เหมือนเขายังรอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองไปแล้ว ธามนั่งนิ่งอยู่กับแก้วกาแฟที่เย็นชืดในมือ ข้างนอกหน้าต่างลมเย็นๆพัดผ่านใบไม้ดังสุบสา เขารู้สึกเหมือนคืนนี้คงไม่ใช่คืนสุดท้ายที่เขาจะได้เจออะไรบางอย่างบนเส้นทางเปลี่ยวสายนั้น คืนนั้นธามพยายามหลีกเลี่ยงไม่คิดถึงเรื่องที่ได้ฟังจากลุงเสริมแต่ยิ่งพยายามลืมภาพมอเตอร์ไซค์ไฟไหม้และเงาดำตรงทางโค้งยิ่งชัดเจนขึ้นในหัว เขาอาศัยอยู่ในบ้านชั้นเดียวติดกับทุ่งหญ้าโล่งๆที่ทอดยาวไปถึงเชิงป่าบ้านเงียบสงัดมีเพียงเสียง จิ้งหรีดและเสียงลมหวีดหวิวลอดเข้ามาตามช่องหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท เกือบเที่ยงคืนธามยังคงนอนไม่หลับเขาพลิกตัวไปมาอยู่บนฟูกขนาดเล็กดวงตาเบิกโพลงในความมืดสลัว ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์แผ่วเบาก็ดังขึ้นจากที่ไกล ฮ่าฮ่า ธามขมวดคิ้วหูตั้งฟังอย่างตั้งใจเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆคล้ายกับว่ารถคันนั้นกำลังใกล้เข้ามา ทั้งที่ในเวลานี้ หมู่บ้านของเขาแทบไม่มีใครออกจากบ้านแล้วด้วยซ้ำวินาทีนั้นธามรู้สึกขนลุกวาบโดยไม่ทราบสาเหตุเขาลุกขึ้นนั่งมองไปทางหน้าต่างที่หันหน้าออกสู่ถนนสายเล็กๆหน้าบ้าน เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังอยู่หยุดนิ่งอยู่หน้าบ้านของเขา แต่เขาไม่เห็นแสงไฟหน้ารถไม่เห็นแม้แต่เงาของผู้ขี่ กึกกึก เสียงรองเท้าเดินลากไปมากระทบพื้นดินหน้าบ้านธามเบิกตากว้างก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงนั้นค่อยๆเดินวนไปมาช้าๆหนัก ฮ่าฮ่า เหมือนใครบางคนกำลังเดินวงเวียนอยู่หน้าบ้านเขา ธามรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดไฟฉายส่องออกไปนอกหน้าต่าง แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีแม้แต่รอยเท้า แต่เสียงเดินยังคงได้ยินอยู่ ครืดดด เสียงบางอย่างขูดลากกับผนังด้านข้างบ้านทำให้ธามสะดุ้งสุดตัว เขาเผลอก้าวถอยหลังจนหลังชิดผนังห้องหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง บนผนังสีซีดมีรอยไหม้ดำๆรูปมือมนุษย์ลากเป็นทางยาวคล้ายใครบางคนกำลังพยายามไต่เข้ามา ธามแทบไม่กล้าหายใจร่างกายแข็งทื่อ แล้วเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนมันขี่วนรอบบ้านของเขาช้าๆเนิบๆราวกับกำลังหาอะไรบางอย่าง วินาทีนั้นธามรู้ได้ทันที สิ่งที่เขาเจอเมื่อคืนไม่ได้อยู่แค่ตรงทางโค้งนั้นอีกต่อไปแล้ว มันตามเขากลับมาด้วย ธามแทบไม่ได้นอนทั้งคืน เขานั่งนิ่งอยู่ในห้องมือกำโทรศัพท์แน่นจนเหงื่อชุ่มฝ่ามือรอจนแสงแรกของเช้าเริ่มสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ทันทีที่ท้องฟ้าเริ่มสว่างธามก็ตัดสินใจ เขาจะออกไปจากหมู่บ้านนี้ทันทีไม่อยู่รออะไรอีก เขาเก็บของเท่าที่จำเป็นรีบจูงมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านขี่ออกไปตามถนนสายหลัก ด้วยความเร็วที่มากกว่าปกติหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะตลอดทาง แม้จะเป็นเวลากลางวันแต่เมื่อขี่ผ่านแนวป่าเขาก็รู้สึกได้ เหมือนมีสายตานับไม่ถ้วนกำลังจับจ้องเขาอยู่จากสองข้างทาง และเมื่อเข้าใกล้โค้งนั้นอีกครั้ง จู่ๆเครื่องยนต์ก็เริ่มกระตุกเบาๆก่อนจะดับวูบทันที ธามพยายามบิดกุญแจสตาร์ทรถซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เครื่องยนต์นิ่งสนิท เสียงลมหายใจของเขาดังแข่งกับเสียงจิ้งหรีดในป่ารอบข้าง แล้ว สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างตรงข้างทาง ที่พื้นห่างออกไปไม่กี่เมตร มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งล้มอยู่ไฟหน้าแตกกระจายเบาะไหม้ดำคล้ำเหมือนผ่านการเผาไหม้อย่างหนัก เหนือกองเหล็กพังๆนั้น เงาร่างหนึ่งยืนอยู่ มันเป็นร่างชายหนุ่มสวมเสื้อแจ็คเก็ตขาดรุ่งริ่ง ผิวหนังพองไหม้บางส่วนเห็นกระดูกขาวโพลน ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวแต่ในดวงตาที่ไร้สีสันนั้น กลับเต็มไปด้วยแวววิงวอน ชายคนนั้นยกมือขึ้น ช้า ฮ่าฮ่า ราวกับกำลังขอให้ธามช่วย ธามก้าวถอยหลังจนขาชิดขาตั้งมอเตอร์ไซค์เขากัดฟันแน่นพยายามบอกตัวเองให้ตั้งสติ ผมช่วยไม่ได้ ธามพึมพำกับตัวเองน้ำตาคลอหน่วยด้วยความกลัวปนสงสาร ร่างนั้นยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไม่เข้ามาใกล้ มีเพียงสายลมเย็นเฉียบที่พัดผ่านตัวเขาไปอย่างแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบแผ่วๆไร้ที่มา อย่าทิ้งฉัน ธามหันหลังวิ่งหนีโดยไม่หันกลับไปมองอีกแม้แต่นิดเดียว เขาวิ่งไปจนเจอถนนใหญ่ที่มีรถผ่านประปรายและขอคนแถวนั้น ช่วยพาเขาออกจากหมู่บ้านนี้ทันที ก่อนจะขึ้นรถธามหันกลับไปมองทางที่เขาเพิ่งวิ่งมาอีกครั้ง ที่ตรงโค้งนั้นไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีร่างไม่เกรียม มีเพียงทุ่งหญ้าโล่งๆและถนนเก่าๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่นับจากวันนั้น ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนธามมักจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เบาๆลอยตามมาในยามค่ำคืนเสมอ บางครั้ง เขาก็ยังเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างทางมองตามหลังเขาไปอย่างเงียบงัน เหมือนกับว่า ชายคนนั้นยังคงรอคอย ใครสักคนที่จะช่วยเขาได้จริงๆ บนทางโค้งแห่งนั้นไม่รู้จักจบจากสิ้น